สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา ถึงช่วง มวยชอบวันชกนะวันนี้ก็มาเร็วกว่าปกตินะครับทุกสัปดาห์ก็จะเป็นวันลุมพินีนะครับแต่วันนี้เป็นวัน171นะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ย มวยชอบวันชกเนี่ยผมจะวิเคราะห์ครบทุกคู่เลยนะในกติกามวยไทยนะแต่ว่าวัน171เนี่ยมีกติกามวยไทยแค่คู่เดียวนะครับ วันนี้ก็เลยจะวิเคราะห์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกคู่ นะครับก็จะเลือกเป็นบางคู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะ ก็จะมาเริ่มจากคู่เอกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านโจชัวพาซิโอนะจะพบกับจาเลตบุ๊กนะครับนั่นคือคู่เอกนะคู่ชิง นะครับMMA Strawweight นะ ส่วนคู่รองก็จะเป็น โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ นะครับ คู่นี้ก็ชิง คิกบ็อกซิ่ง นะครับในรุ่นแบนตัมเวท นะแล้วก็จะมีคู่ ประกอบรายการ นะครับ อีก เดี๋ยวผมไล่ให้ดูแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าอีกกี่คู่อ่ะ12คู่มั้ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันวันนี้นะก็จะเป็นคู่ ที่เราจะมาสรุปกัน ก็จะเป็นคู่ระหว่าง <coughs> โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ กับเว่ยลุยคู่หนึ่งละ นะครับแล้วก็อิเลียสเอ็นนาฮาชิกับทางด้านเพชรทนง นะ แล้วก็ เจ็ก พีค๊อคนะครับกับชินจิซูซูกิคู่นี้เป็นมวยไทยคู่เดียว แล้วก็อีกคู่หนึ่งขอเป็น MMA คู่หนึ่งก็คือ เคท โอโทโรนะจะพบกับนิโคลัส เวอร์นา นะครับ เรามาเริ่มคู่แรกก่อนแล้วกันนะคู่แรกเนี่ยเป็น กติกา MMA นะครับจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดหรอกนะเพียงแต่ว่า ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยมารวมกันเนี่ยมันได้แค่3คู่เองนะครับก็เอามาเพิ่มอีกสักคู่หนึ่งเป็นคู่ที่ผมคิดว่ามัน ดูแล้วมีเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเป็นคู่ระหว่างเคสโอโทโร กับทางด้านนิโคลัสเวอร์นา นะครับ ทางด้าน เคสโอโทโรเนี่ย ส่วนสูง180เซนนะส่วนเวอร์นาเนี่ย185นะครับเคสโอโทโรก็ ชกแบบ MMA เนี่ย2ไฟต์นะก็ชนะรวดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยู่ในกติกาปล้ำจับล็อก นะ ส่วนทางด้านเวอร์น่าเนี่ยมา ในรายการ ONE ครั้งแรกนะยังไม่เคยมาชกเลยนะครับ อายุเนี่ยก็22กับ34นะ สถิติการออกอาวุธเนี่ยผมคงวิเคราะห์ไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่ผมดูนะไม่มีอะไรบอกเลยด้วย นะครับ เอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ย รูปมวยเป็นยังไงเนี่ย ผมอาจจะไม่รู้หรอกนะเพราะว่ามันมีทั้งแนว สู้กันแบบแนวตั้งแนวนอนนะแล้วพอลงไปถึงการปล้ำจับล็อกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะมีความรู้ละนะเพียงแต่ว่าคู่นี้เนี่ย ส่วนตัวที่ผมมองเนี่ยผมมองว่าทางด้าน เคส ลูโทโร่เนี่ย เขา ดูจะมาแทนไมกี้ นะครับคือไมกี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็น นักมวยสไตล์ปล้ำจับล็อกที่เรียกว่าเทพมากนะเป็น number one เลยนะครับแต่พอตอนหลังก็ มีปัญหาที่จะต้องย้ายกลับไปที่บ้านนะก็เลยไม่ได้มาอยู่ในรายการ ONE แล้วนะครับ ทางรายการเนี่ยเขา ก็ไม่มีซูเปอร์สตาร์ ทางด้านนี้แล้วอ่ะนะก็จะมีเนี่ย คนนี้แหละเคสโอโทโร่เนี่ยแหละนะครับที่ ปล้ำจับล็อกได้นะและเขาสามารถ มาแข่งในกติกา Mixed Martial Arts ได้ด้วย นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย คู่นี้รู้สึกจะเป็น Mixed Martial Art นะเดี๋ยวผมขอดูสักนิดหนึ่ง เป็น Mixed Martial Art นะครับไม่ใช่ปล้ำจับล็อกนะก็เลยมองว่า ตอนเนี้ยเขาน่าจะเป็นจุดขายนะครับเพราะว่าเขา เป็นนักสู้ทั้งสองกติกานะแล้วก็ทำได้ดีทั้งสองอย่างเลยทั้ง Mixed Martial Art ทั้งปล้ำจับล็อกเลย นะครับฉะนั้นวันนี้ ถ้าดูแล้ว ตามระบบโครงสร้างนะ เป็นผม ถ้าเป็นผมเป็น เจ้าของรายการนะครับผมก็คง อยากจะให้ทางด้านโอโทโร่เนี่ยมีอนาคตที่ดีนะฉะนั้นการจับ คู่ชกมาชกคู่ต่อสู้มาสู้กันเนี่ย นะเราก็จะคงจะต้องมองให้ทางด้าน เคสโอโทโร่เนี่ยดูได้เปรียบกว่านะครับฉะนั้นวันนี้ มองยังไงก็มอง ต้องมองไปทางโอโทโร่ นะไปทางอื่นไม่ได้นะครับก็คงจะต้องชอบไปที่ผู้ที่มีเข็มขัดแชมป์แล้วกันนะก็ฟันธงเลยคู่นี้นะเคสโอโทโร่นะครับคู่แรกนะ มาคู่ที่2นะครับก็จะเป็นเจ็ก พีค๊อคกับทางด้านชินจิซูซูกิคู่นี้เนี่ย วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้ว นะครับก็ ความคิดเห็นเหมือนเดิมนะความคิดเห็นเหมือนเดิม นะครับเอามาดูข้อมูลสักนิดนึงก็ได้นะทางด้าน เจ็ก พีค๊อคเนี่ย170ส่วนทางด้านชินจิซูซูกิ174สูงกว่ากัน4เซนนะครับแล้วก็ มีอาวุธที่ครบถ้วนกว่านะทางด้านเจคเนี่ย แขนหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ สถิติก็พอๆกันนะอายุก็39กับ31นะครับ สถิติการออกอาวุธก็ดูกันไปแล้วนะในคลิปไปย้อนดูกันได้นะครับหรือว่าดูตรงนี้เลยก็ได้ นะ ก็คู่นี้วิเคราะห์กันวิจารณ์กันไปแล้วนะครับผมยังมองเหมือนเดิมนะยังชอบไปที่เจ็ก พีค๊อคนะดูว่าความเป็นมวยมีมากกว่าส่วนทางด้านชินจิซูซูกิเนี่ยอายุก็มากแล้วนะครับอายุอานามก็เยอะ นะเรื่องความทนความอะไรมันก็ ย่อมโรยลาไปตามอายุนะครับแล้วก็ความเป็นมวยในตัวเองเนี่ยก็ ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรนะ ก็เลยทำให้คิดว่าไม่น่าจะผ่านทางด้านเจคไปได้นะครับส่วนตัวชินจินี่ก็น่าจะเป็นแค่นักมวยหมุนเวียนอยู่ในรายการเท่านั้นนะส่วนเจคเนี่ยเขามีโอกาส นะครับที่จะ ก้าวขึ้นไปเป็นซูเปอร์สตาร์ได้นะเพราะว่า เขามีความแปลกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความเก่งด้วยนะฉะนั้นวันนี้ชอบไปทางเจ็ก พีค๊อคนะครับสำหรับคู่นี้ เรามาดูกันอีกคู่หนึ่งจะเป็นคู่ กติกา คิกบ็อกซิ่ง นะครับ รุ่นแบนตัมเวทก็คือเอเลียสเอ็นนาฮาชิกับทางด้านเพชรทนงเพชรเฟอร์กัส นะครับ คู่นี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะ คู่นี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังชอบเหมือนเดิมและชอบมากกว่าเดิมนะมาดูข้อมูลกันสักนิดนึงก็ได้นะครับส่วนสูงเนี่ย174กับ178เป็นทางด้านอีเลียสเนี่ยสูงกว่า นะครับแล้วก็ ช่วงชกเนี่ยช่วงแขนเนี่ย180กับ172นะห่างกันถึง8เซนก็เท่ากับข้างละ4เซน นะถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ4เซนเนี่ย จังหวะถ้าออกก่อนเนี่ย ยังไงหมัดก็ถึงก่อนนะสำหรับคนที่ ช่วงสั้นกว่า มัน ต่อให้ออกก่อนในระยะที่มันไม่ได้อะนะโอกาส ที่จะต้องบวกหมัดมีเยอะนะครับ พูดกันง่ายๆนะคนที่อาวุธยาวกว่าเนี่ยถ้าออกก่อนเนี่ยยังไง ยังไงไม่มีโดน นะแต่ถ้าคนที่อาวุธสั้นกว่าเนี่ยต่อให้ออกก่อนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะโดนอาวุธคู่ต่อสู้ด้วย ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ช่วงขาเนี่ยก็ห่างกัน อยู่5เซนนะครับ ทางด้าน อีเลียสเอ็นนาฮาชิเนี่ยเขาเป็น นักมวยคิกบ็อกซิ่งอาชีพนะส่วนเพชรทนงเนี่ยชกทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นแทบจะเป็นคิกบ็อกซิ่งอาชีพอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับณเวลานี้นะ ส่วนสถิติการออกอาวุธก็ เปรียบเทียบกันให้เห็นนะครับอาจจะไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะพูดกันไปแล้วนะครับก็ลองดูเปรียบเทียบกันเอานะ สถิติรูปมวยเนี่ย ที่ผมได้วิเคราะห์ไปก็คือ ทางด้านเอ็นนาฮาชิเนี่ยไวกว่าสูงกว่า นะครับแล้วก็ อาจจะมาจากเวทที่เล็กกว่านะ เพราะเขามาจากฟลายเวทนะขึ้นมาเป็นตัมเวทนะครับแต่ว่าวันที่ชั่งน้ำหนักเนี่ยเขาทำน้ำหนักไม่ผ่าน นะครับทำน้ำหนักไม่ผ่านนะแต่ว่า ก็การชกก็ยังดำเนินต่อไปนะก็ทำให้ทางด้านเอ็นนาฮาชิเนี่ย หนักกว่าทางด้านเพชรทนงเข้าไปอีก นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าดูกันในรูปปกติเลยเนี่ย มันกลายเป็นว่า อิเลียสเอ็นนาฮาชิเนี่ยได้เปรียบเพชรทนงขึ้นไปอีก นะ เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันเรื่อง การชดเชย ค่าตัว ให้กับนักกีฬาที่ต้องแบกน้ำหนักอยู่แล้วนะครับอันนี้เราคุยกันเรื่องผลแพ้ชนะอย่างเดียวเลยนะเรื่องอื่นเราไม่ได้คุยกันอยู่แล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าทางด้านอิเลียสเอนาฮาชิเนี่ยได้เปรียบขึ้นไปอีกด้วยน้ำหนักตัวที่มากขึ้น นะครับ ฉะนั้น วันนี้ นะ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับมองไปที่เอเลียสเอนาฮาชินะครับคิดว่าน่าจะเป็นไฟท์ที่6ที่จะเก็บชัยชนะรวดได้นะส่วนเพชรทนงก็เอาใจช่วยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้า ให้ฟันธงเป็นมวยชอบหรือแสดงทัศนคติเนี่ยก็คงจะต้องชอบไปที่ อิเลียสเอ็นนาฮาชินะครับสำหรับคู่นี้ มาคู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับทางด้านเว่ยลุย คู่นี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วแต่คู่นี้เนี่ย รู้สึกว่าจะมีแฟนมวย เห็นต่างค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ทั้งหลังไมค์ทั้งในกลุ่มเนี่ย ก็ดู จะชอบไปที่มวยรองซะมากกว่านะครับเนื่องด้วยว่าเหตุผล ที่ได้นะก็คือ ทางด้านเว่ยลุยเนี่ยครับเป็นมวยคิกบ็อกซิ่งอาชีพนะครับแล้วก็ชกเนี่ยในสไตล์คิกบ็อกซิ่งอยู่แล้วใช้ลูก ความฉลาด นะใช้ความไวนะครับเก็บคะแนนนะส่วนทางด้านแฮกเกอร์ตี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความไวหรือว่า ความ ชำนาญในการออกอาวุธให้ได้คะแนนในกติกานี้เนี่ยอาจจะสู้ทางด้านเว่ยลุยไม่ได้แต่ว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเขามีลูกหนักลูกแรงนะลูก โป้งปิดบัญชี นะครับเข้ามาเสริมนะถึงแม้มันจะเป็นนวมใหญ่ก็เถอะนะครับแต่ว่าถ้าโดนคนที่หมัดคมๆเนี่ยหล่นได้ นะ คู่นี้เนี่ยมองเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ เพิ่งสรุปเลยนะฮะข้อมูลก็ เว่ยลุยเนี่ย175ส่วนทางด้าน แฮ็คเคอร์ตี้170ห่างกัน5เซนนะครับถ้าชก วัดฝีมือกินเหลี่ยมกินคะแนน ต่อยเก็บคะแนนกันไปเนี่ย วัดฝีมือกันวงนอกเนี่ยมีผล นะครับสำหรับส่วนสูงประมาณนี้นะ ส่วนสถิติเนี่ยก็ ต้องเรียกว่าแตกต่างนะในมวยไทยเนี่ย แฮ็คเคอร์ตี้เนี่ยชกมา10ไฟท์ชนะ7แพ้3นะในคิกบ็อกซิ่งชนะ1นะครับชกครั้งเดียว นะ แต่ว่าชกครั้งเดียวได้แชมป์เลย นะครับ ส่วนทางด้านเว่ยลุยก็ชกครั้งเดียวนะชนะ1เหมือนกันนะครับอายุก็เป็นทางด้านแฮ็คเคอร์ตี้เนี่ย ดูจะสดกว่า28กับ33แต่33เนี่ยถ้าดูแลสุขภาพร่างกายดีๆก็ไม่มีปัญหานะครับ ทางด้าน เว่ยลุยเนี่ยเป็นคิกบ็อกซิ่งอาชีพนะส่วนทางด้าน แฮ็คเคอร์ตี้เนี่ยเป็นนักมวยไทยนะครับคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเป็นแค่ อีเวนต์เฉพาะกิจแล้วกันผมเรียกอย่างนั้นแต่บังเอิญว่าเขาได้เข็มขัดไปไง นะ อาการออกอาวุธก็ เปรียบเทียบให้เห็น นะครับ เคยวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วก็ได้อธิบายกันไปแล้วแหละตอนนี้ก็มา ลองทวนคร่าวๆแล้วกัน มารูปมวยเนี่ย ส่วนตัวผมยังมองเหมือนเดิมนะผมยังมองคิดว่าแฮ็คเคอร์ตี้เนี่ย น่าจะเอาชนะไปได้นะครับ คือถ้าสมมุติว่าวันนี้เขาไม่ได้มีการชิงแชมป์นะครับเป็นการชก นะในรายการธรรมดา3ยกอะนะผมก็ยังมองว่า อาจจะเป็นเว่ยลุยที่เอาชนะแฮ็คเคอร์ตี้ไปได้ นะครับแต่พอเป็นกติกา5ยกเนี่ย มันกลายเป็นว่า ความหนักของแฮ็คเคอร์ตี้เนี่ยมันจะมีโอกาส นะให้เข้าเป้ามากขึ้นอีกเพราะว่ายกมันเพิ่มขึ้นไง นะครับ เพราะว่ายกเนี่ยเพิ่มขึ้น นะโอกาสที่จะไปโดนหมัดแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมันก็มีมากขึ้นและแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเป็นคนที่หมัดคมนะครับต่อให้ เก็บคะแนนเป็นยกเนี่ย1 2 3เนี่ยแพ้มาโดยตลอด เนี่ย เขาก็ยังมีลุ้นในยกที่4ที่5ได้เนื่องจากหมัดเขาค่อนข้างคมนะแฮกเกอร์ตี้เนี่ยต่อยหมัด1 2 1 2เนี่ยสวยเตะแล้ว1 2 3เตะแล้ว1 2เนี่ย ทำได้ดีนะครับแล้วเขาชกกับ ไอ้เจ้าอะไรว่าฟาบิโออ่ะวันนั้นที่ชก ชิงแชมป์อ่ะ เขาไม่มีหลุดเหลี่ยมมวยไทยออกไปเลยนะครับ ไม่มีเหลี่ยมมวยไทยไม่มีการโน้มคอตีเข่า นะ ไม่มีศอกหลุดให้เห็นเลยนะคือต่อยอยู่ในเกมคิกบ็อกซิ่งแบบว่า เหมือนนักมวยคิกบ็อกซิ่งคนหนึ่งเลย นะครับผมก็เลยมองว่า เขาชกได้ค่อนข้างที่จะธรรมชาติดีหรือว่า นักชกต่างชาติเนี่ยเขา เขาถนัดหมัด นะพอมาเป็นนวมเล็กเปิดนิ้วเนี่ยมันก็เลยส่งให้นะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะ คิกบ็อกซิ่งไม่ใช่นวมเล็กไงมันเป็นนวมใหญ่นะครับแต่ว่า หมัดของแฮ็คเคอร์ตี้เนี่ย คมแล้วผมมองไปเห็นวันที่เขาชกกับทางด้าน ฮิโรกิ สำหรับเบยลุยนะ ท้ายๆมีแผ่วท้ายๆมียุบมีย่น ถึงแม้อาจจะไม่เยอะ นะครับแต่ก็มียุบมีย่นจะต้องบอกอย่างนี้ ฮิโรกิเนี่ย เป็นมวยเดินแข็งแรงก็จริง นะครับแต่ว่าอาวุธเขาเนี่ย ยังดูไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ นะถ้าจะมาลุ้นน็อกลุ้นนับเนี่ย มันอาจจะค่อนข้างยากแต่ถามว่า ต่อยเอาคะแนนได้ไหมได้ แต่แฮกเกอร์ตี้ต่างกันนะครับ หมัดของแฮกเกอร์ตี้เนี่ย ทุกชุดเนี่ยลุ้นน็อกนับได้เลยนะแล้วเขามีใจปิดเกมนะสำหรับแฮกเกอร์ตี้ <coughs> เขาไม่ได้ต้องการจะชนะคะแนนอย่างเดียวนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย ด้วยความที่เป็นไฟชิงด้วยนะระยะเวลามันถูกยืดออกไปนะครับก็เลยมองว่า วันนี้เนี่ย ก็ยังชอบไปทางแฮกเกอร์ตี้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็อย่างว่านะ ความเชื่อมั่นค่อนข้างสูงนะครับแพงมากนะครับอันนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจนะ ผมแถมให้คู่หนึ่งแล้วกันคือคู่เอกนะครับ โจชัวพาซิโอนะกับทางด้านจาเลตบุ๊กนะคู่นี้ คู่นี้เนี่ยรู้สึกว่า จาเลตบุ๊กเนี่ย คือคู่นี้น่าจะผัดแพ้ผัดชนะกันมานะครับ คือผมจะไม่วิเคราะห์อะไรมากนะเอาแค่ส่วนสูงเนี่ยห่างกัน5เซนก็คือโจชัวเนี่ยจะสูงกว่า นะครับ แล้วก็ช่วงแขนเนี่ยโอ้ช่วงแขนห่างกันเยอะนะ156กับ171ช่วงขาเท่ากัน94แต่ว่าไอ้ช่วงชกเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยมีผลกับกติกา MMA นะครับเพราะว่ามันมีการเทคดาวได้นะแล้วก็ ถ้าส่วนสูงมันมีปัญหาก็ลงไปแนวนอนซะ ง่ายกว่า นะครับ ก็ คู่นี้เนี่ยเคยชกกันมาแล้วอ่ะนะ ไฟต์แรกเนี่ยเป็นทางด้านจาเลตบุ๊กชนะ นะครับแล้วก็ไฟต์ที่2เนี่ยไฟต์แก้มือเนี่ยเป็นทางด้านโจชัวชนะแต่เป็นการชนะฟาว นะครับ ไฟต์ที่3เนี่ย เหมือนเป็นไฟต์ตัดสินแล้วแหละนะครับแล้วมันก็เป็นไฟต์ชิงด้วยนะชิงแชมป์ MMA ด้วยนะ ส่วนตัวผมมองว่าทั้งรูปเกมทั้งสองไฟต์อ่ะ ที่ชกกันมา ทางจาเลตบุ๊กทำได้ดีกว่าเท่าที่ดูนะครับ ไฟต์แรกก็ชนะไฟต์ที่2เนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าไม่ฟาวเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะชนะ นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย แหม ก็คงจะต้องมองไปทางจาเร็ดบุ๊กอะเนาะเพราะว่าดูจาก2ไฟท์ผมดูฟอร์มดีกว่า นะครับ2ไฟท์ที่ผ่านมาที่เจอกันอะผมดูว่าฟอร์มดีกว่า นะฉะนั้นวันนี้ก็ดูไม่น่าจะมีปัญหานะครับจะไม่ไป นอกกติกาหรือว่า มีอะไรผิดพลาดนะวันนี้ก็น่าจะ ได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับเข็มขัดไปนะสำหรับจาเร็ดบุ๊กก็คู่นี้ก็ชอบไปทางจาเร็ดบุ๊ก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทวนให้นะคู่เอกนะชอบจาเร็ดบุ๊กนะคู่ที่2นี่ชอบ โจนาธานแฮ็คเคอร์ตี้ นะครับ แล้วก็มาอีเลียสเอ็นนาฮาชิ เจ็ก พีค๊อค นะครับและสุดท้ายเคสโอโทโร่ นะ อ่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ สรุปมวยชอบวันชกนะครับวันนี้มาวันพฤหัส นะก็ วันมวยวัน98มันมาศุกร์หน้านะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มวิเคราะห์ มวยวันลุมพินีกันละแล้วชอบวันชกเนี่ยก็คิดว่าจะไปอยู่วันศุกร์เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามันมีเฉพาะกิจแบบ ในอาทิตย์นั้นๆเนี่ยมีรายการอะไรของวันเนี่ยเพิ่มเข้ามา ชอบวันชกก็จะไปอยู่ในวันนั้นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอย่างวันเสาร์เนี่ย พวกมวยวันไฟท์ไนท์อะไรเงี้ย เราอาจจะทำชอบวันชกไม่ทัน นะถ้าเราทำชอบวันชกเนี่ย เอาแค่ช่วงเวลาอัปโหลดเนี่ยมันก็ไม่ทันมวยต่อยละนะครับก็อาจจะถ้าจะทำนะผมคงไปทำวันศุกร์แต่วันศุกร์มันก็ต้อง ดูมวยไหม นะครับฉะนั้นอาจจะไม่ได้ทำนะสำหรับพวกวันไฟท์ไนท์นะ อาจจะ เป็นมวยชอบอยู่ในโพสต์แทน นะครับ อ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ดึกแล้วไม่มีอะไรแล้วด้วยนะ ก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ